โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Stone Age Begins นะครับ ตะกี้ เพิ่งอัดอีกคลิปเพิ่งเสร็จกำลังอัปโหลดอยู่นะครับ ทางนี้ก็งงๆกับไฟล์นะ บางทีมันก็ ไม่กี่กิก บางทีมันก็เยอะ ช่างเถอะ อันนี้รอบนี้คลิปเราจะมาเป็นมหากาพย์การรวมดาวม่วงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็มีไปประมาณ 2-3 คลิปละ เป็นทางการก็คง2คลิป มีแยกต่างหากก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้าง พาเจ็บแล้วก็พาเฮิร์ตในระดับหนึ่งนะครับ ก็ นี่ก็อีกแล้วครับ นี่คือตัวที่5นะครับ ตัวที่5ครับ ฟังไม่ผิดครับ ตัวที่5แม่งก็ไม่เพิ่มอะไรขึ้นมาเลยนะครับ กินยังไงก็ไม่เพิ่มครับ ก็คือ ผมว่ามันก็คงสุ่มแหละ สุ่มการเจริญเติบโตนะ ในความคิดผมก็ มันคงไม่มีหลักการที่มันทำให้อัพได้เองโดยธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยบางทีมันทำมาอย่างเงี้ย ก็ท้อนะ หรืออีกแนวนึงก็คือทำตัวนี้ไปเป็นปั๊มเลเวลมันขึ้นมาเลยทำตัวไฟเผื่อไว้ใช้อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าตัวอีกตัวหนึ่งมันเน่าก็เอาให้ตัวนี้กินต่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะ status ไม่ดีถ้าตัวนี้ก็ได้ให้ตัวนี้กินแทนอะไรเงี้ย นั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะ น่าทำแต่สำหรับหัวร้อนเกมมิ่งอย่างเรา เรามีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอ ก็ สมมุติ หัวร้อนเกมมิ่งก็อย่างนี้เลย ป๊าบป๊าป๊าบ อะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ สมมุติให้ดู อะไรอย่างนี้เลย อะไรอย่างนี้เลยนะ นี่คือสไตล์หัวร้อนนะครับ ไม่ค่อยนำหนุนแต่ทำบ่อย ไม่ได้ทำบ่อยทำทุกครั้งเลย <laughs> หัวร้อนทุกครั้งอ่ะ มาเข้าเรื่องมาเข้าเรื่อง นอกเรื่องนานละ ก็ ดาวม่วง เรื่องดาวม่วงมาทำเรื่องของดาวม่วงให้จบๆไปก่อน ก็ นี่นะครับ สิ่งแรกเราเคยอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับว่าการที่มีอัตราการเติบโต มันจะเอาค่าอัตราเติบโตที่ดีที่สุด เพื่อไปอยู่ที่บั้นปลายของตัวนี้ คือตัวไอตัวที่เราปั้นมา70กว่าๆมันต้องดีกว่าอยู่แล้วแหละเพราะมันกินมาหลายตัวละมันเกิดจากการวิวัฒนาการด้วยการกินเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ของมันมา จนมันมาถึงจุดที่มันเหนือกว่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ทุกตัวที่เรามันกินมาเรียบร้อยแล้ว นะ แต่ว่า ทำยังไงให้มันเก่งอีกล่ะเพื่อให้มันแม็ก เพื่อให้มันนู่นเพื่อให้มันนี่โอเคครับเราจะมาจบเรื่องนี้กันที่ตรงนี้เลย ก็อย่างแรกนะ เราต้องรู้ก่อนว่า ไอ้ตัวพวกนี้มันโตได้แค่ไหน ด้วยการที่เราดูอัตราการเติบโต เนี่ย Attack มันสามารถโตได้ถึง 16.9 เลือดมันสามารถไปได้ถึง 80 เลือดผมโคตรน้อยเลย แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยมันสามารถไปถึงได้13โอเคนะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้สมมุติผมต้องการให้มัน attack นะ attack สูงกว่านี้ อยากได้ attack สูงกว่านี้ หรือได้อยากได้เลือดสูงกว่านี้ วิธีก็คือครับ มันมีวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งมันก็ง่ายอีก เดี๋ยว กดตรงไหนวะ สักครู่สักครู่สักครู่ ขอเข้าสู่สภาวะหายมึนนิดนึง เดี๋ยวนี้หน้านี้มันโหลดนานนาน คนพ้นเยอะมั้ง โอเค ตะกี้มันได้ของเราไม่เท่าไหร่นะ 16 จุดเท่าไหร่นะ อัตราการเติบโต 16.9 ใช่ไหมครับ ถูกสุดได้ถึง 16.9 แต่ว่าการที่เราจะกินอะไรอย่างนี้เราควรมีหลักและจริยธรรมนะครับ อย่างไอตัวเนี้ย ถ้าเราเลือกธาตุดินมา มันสูงสุดมันก็ได้แค่ 16.3 ครับ ซึ่งแม่งก็ไม่ถึง 16.8 16.9 อยู่ดีนะ แล้วมันเป็นไปได้ยากที่มันจะ max 6 ดาวแม่งแทบจะไม่ max หรอก บอกให้ ยากมาก อ่ะ ถ้ากินน้ำก็ได้แค่ 16.9 เหมือนเดิม นะ มันก็เป็นแบบที่เราจะเอาอยู่แล้วถูกปะอันนี้ 16.9 เนี่ย มันก็ได้แค่ 16.9 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะดู ว่าจะควรจะเอาตัวอะไรมาปั้นให้มันกินดี เนี่ย แต่อย่างไฟมันไปได้ถึง 18.2 เห็นไหมครับ มันไปได้ถึง 18.2 เลย นะ มันไปได้ถึง 18.2 แต่เลือดมันจะน้อยไง คือใช่เลือดมันจะน้อย เลือดมันแค่ 65 ไง เออ อย่าหวังเลือดกับมัน ถ้าหวังเลือดเนี่ย ไอ้พวกน้ำพวกนี้น่าจะเลือดเยอะกว่ามั้ง ปาไป79เห็นไหมครับ 70 คงไม่มีใครทะลึ่งทำไอ้พวกนี้มาให้มันกินหรอกเนาะ 80เนี่ย ต่อไปมาดูลม ลม attack ได้ถึง 17 เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไวได้ถึง 14 เลยนะครับ นะ แต่เลือดแค่ 69 นะครับ คือลมนี่ ถ้าลมนี่ผมว่าโอกาสที่จะได้ไว ว่องไวกับพลังโจมตีค่อนข้างจะโอเค แต่ไอ้นี่ก็โอเคฮะ มากันเลยดีกว่า ก็อย่างที่บอกนะครับ คือเราจะเอาตัวอะไรมารวมเราก็พยายามดูอัตราการเติบโตของมันก่อน ถ้าอัตราการเติบโตมันขยาย max ได้เยอะ มันก็มีโอกาสที่มันจะได้ max ขึ้นเยอะ อ่ะ ตัวนี้ผมให้ดูแล้วตะกี้ มันดูไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าคนเดาก็คงเดาออกได้ว่าผมจับมาทำมะเขือพวงอะไรนะครับตรงนี้ ใช่ครับวันนี้ผมจะมาหัวร้อนให้ดูนะฮะ โอเค ก็คือสถานะตัวนี้นะครับผมจะให้ดูก่อนนะ มันเป็น B หมดเลยครับ คือถ้าใครเห็นจะรู้เลยแม่งโคตรเฮงซวยเลยนะครับ การรวมตัวมาแล้วแบบไม่ขึ้นอะไรเลยได้ B นี่คือแบบ แต่ผมรวมทีเดียวเป็น6ดาวเลยไง มันก็เลยเป็นประมาณนี้แหละ สถานะทุกอย่างคือเริ่มต้นจะเป็น B หมดเลยครับ ผมจะมาทำร้ายตัวเองให้ดูนะครับวันนี้ ก็อย่างแรกใส่เข้าไปครับ ค่ากินก็โคตรแพงเลยนะครับ ใส่อันนี้ไม่พอนะครับ ยังต้องใส่อันนี้นะ จริงๆถ้ากินเป็นธาตุเดียวกันก็คงจะดีกว่านะ แต่พอดีผมไม่มีนะครับ พอดีมันกินได้หมดแล้ว หัวร้อนไปก่อนหน้านี้หมดแล้วนะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้นะ ก็มาดูอัตราตอนรวบรวมกันเจ็บครับ เจ็บทุกครั้งที่กด ก็รอลุ้นกัน เปิบ ต้องมี A ไหมถึง S เลยก็ได้นะ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ เราได้แค่13เองนะครับ เราขึ้นไม่ได้แค่13เองครับ ซึ่งไม่ต้องเอาไปเทียบให้ดูก็รู้ครับว่า แม่งกินไปก็ไม่ได้อะไรครับ ดูดิ เห็นปะ กินไปไม่ได้อะไรเลยเห็นไหมครับ นี่คือแบบบอกแล้วผมมาเจ็บให้ดูเลยนะ เจ็บแบบเจ็บเลยอ่ะ คือการถ้าเราจะทำอะไรที่มันใส่ใจไม่ยากลำบากนะครับ ถ้ายังไม่สะใจก็ไม่สาแก่ใจแล้วก็ต่อครับ เดี๋ยวก็เจ็บแล้วชินไปเองนะครับ ไม่แม็กเห็นไหมไม่คนน้อยเลย มาดูอีกกันอีกรอบนะครับ ของรอบสุดท้ายแล้วล่ะครับ มันยากที่มันจะได้18นะ ผมพูดจริงๆมันก็ยากไปได้18ก็คือ17ได้ไหม สูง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  โอ้โห อย่างเงี้ยโคตรเจ็บ เจ็บแบบเจ็บบรรลัยเลยอะอย่างเงี้ย อย่างนี้นี่คือเจ็บแบบ คือมันไม่เกตไม่อะไรเลยเหรอ คือแบบไม่คิดจะขึ้นมากกว่านี้ คือสุ่มได้แค่นี้หรือยังไง แบบ มันเห็นแล้วมันเจ็บเจ็บจี๊ดนะ ดูดิ ยังไม่มีค่าฐานะอะไรที่มันแบบ ดูดิ ที่มันเท่าอ่ะ อัตราการเติบโตอ่ะ เห็นแล้วแบบ มันหงุดหงิด ซึ่งผมก็พยายามคัดเป็นไฟมา เพราะว่าไฟ base attack มันสูงนะครับ คืออัตราการเติบโตมันก็อาจจะไปได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยนะ รอบสุดท้ายนะครับ รอบนี้กินแต่ไฟเลยนะครับ ไอ้คูณ 1.5 นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคูณ E น่าจะเป็นคูณ EXP นะครับ ไม่น่าเกี่ยวกับไอ้นี่ อัตราการสุ่มกล่อง ก็ตอนนี้มันก็บอกว่าตอนนี้อยู่เท่านี้นะ นี่ไงไดโนเสาร์ทุกๆครั้งที่มีวิวัฒนาการอัตราการเติบโตจะเพิ่มขึ้นแบบโดยการสุ่มภายในขอบเขต สุ่มภายในขอบเขต แต่แม่งออกมาแบบ ออกมาอยู่แค่นี้ออกมาใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงอ่ะ มันไม่ไปแบบวืดวืดอย่างเงี้ยวืดวืดอ่ะไม่วืดอ่ะเข้าใจปะ มาดูกันนะครับรอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะคือรอบนี้ทำเสร็จก็ไม่มีรวมให้ดูแล้วนะแค่เทียบสถานะให้ดูได้เฉยๆโอเคก็อย่างที่บอกนะครับคือขาด status ไหนก็พยายามเอา ไอ้พวกนั้นมาเป็นนี่ เกตเกิดวูดกิดเกกาบกาบมีไหม ขึ้นไหม เออ15 10.6 เองนะครับแม่งก็น้อยเหมือนเดิมครับ แต่ก็ดีก็ถือว่าดีกว่าตะกี้นะครับอันนี้คือการกินแบบเป็นธาตุเดียวกันเลยนะครับตะกี้ ผมไม่รู้ว่าการกินให้มันเป็นธาตุเดียวกันมันอาจจะดีกว่านะ เพราะผมเห็นเกาหลีมันก็กินอย่างนั้นนะอันนี้พูดที่ฟังไม่หัวร้อน แต่คือ มันก็ไม่เพิ่มอะไรปะวะ ดูดิ คือ มันดีขึ้นครับ แต่มันยังไม่ดีถึงขั้นที่ดีกว่า เห็นไหมครับ คือด้วยความที่ผมเคยกินมังกรพวกมังกรอื่นมามันเลือดมันก็เลยเยอะกว่านะครับอัตราการเติบโต คืออัตราเติบโตตัวนี้มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าดีกว่าทุกตัวใน 3-4 ตัวที่เอามาเห็นไหมครับ ถือว่าดีกว่าพวกนั้นนะครับดีขึ้นกว่าแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุดนะครับนะ ก็ได้แค่ A ครับถ้ามันเป็น A บวก ถ้ามันเป็นสัก A บวกหรือ S S เลย S S ก็น่าจะได้นะครับ เนี่ยแต่มันได้แค่ A นะครับ ถ้ามันไปสัก A บวก ผมว่าสัก A บวก A บวกน่าจะมากกว่าตัวนั้น นะ ถ้า A บวกผมคิดว่าน่าจะมากกว่าตัวนั้น แต่ว่าได้แค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะมาเจ็บให้ดูนะก็ถือว่า จริงๆถือว่าสูงนะครับจริงๆ status ถ้าตัวนั้นมันก็โอเคนะครับผมก็บอกเลยว่า ผมก็อาจจะกินนะ เพราะผมต้องการเลเวลมาละ คือผมไปสู้ arena แล้วผม เจอคนเลเวลเยอะกว่า คืออัตราการเติบโตผมอาจจะ สมมุติว่าผมอาจจะมากกว่าเขา อัตราเติบโตผมอาจจะมากกว่าเขาแต่เลเวลเขามากกว่า แต้มเขาก็มากกว่า จริงปะ เพราะฉะนั้น level skill เขาก็มากกว่าด้วย เพราะฉะนั้น ผมเลยรู้สึกประมาณว่า ถ้าเรา ทำให้มันโต โอเค ตัวนี้มันคง มันคาดหวังให้โตกว่านี้ยากแล้วนะครับ ผมก็รู้ตัวเองนะมันทำให้โตกว่านี้มันยากมากเลย นะ มันก็เป็น A บวกแล้วจริงๆก็อยู่ในน่าจะเป็นเกมที่น่าพอใจแล้วนะครับ แต่เราคาดหวังความสมบูรณ์แบบมากเกินไปนะ มันก็ทำให้เราเจ็บเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับ คืออย่างแรก การจะรวมตัวอะไรให้ใครอย่างเงี้ย จะรวมให้สมมุติเราจะรวมจะทำเต่าขึ้นมาตัวหนึ่งเงี้ย เราอยากจะได้ค่าเต่าที่มีค่าเลือดสูงๆ เราก็ควรจะหาเต่า น่าจะเป็นเต่าน้ำที่มีแม็กอันเนี้ย ที่ค่อนข้างสูง ก็มาเลี้ยงให้มันมีโอกาสที่จะเป็น อัตราการเติบโตของพลังชีวิตมากกว่าอะไรเงี้ย นะ แต่เรื่องกินธาตุเดียวกันแล้วเพิ่มมากกว่าไหมผม ไอ้คำว่าอัตราคูณ 1.5 ตอนกินเนี่ย มันอาจจะเป็นเราไม่รู้จริงๆครับว่ามันเป็น EXP status นะ เอามาดูอีกทีก็ได้ เราสมมุติ นี่ก็ได้ครับ ไม่ดีครับเอานี่ดีกว่า อ่ะ นี่นะครับ 0นะ เรามาดูกันว่าถ้าไปกินธาตุไฟปกติเพิ่ม 21,280 ต่อไปเราจะไปกินธาตุ 21280 ไม่เท่า EXP ไม่เท่า แต่คือจริงๆมันก็เทียบยากนะ เพราะไอ้นี่มันเยอะกว่าอยู่ดีอ่ะ มันเป็น EXP นะจริงๆอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม พอเป็นคนละธาตุปุ๊บ มันบวกแค่1 1 2 8 1 1 1 9 นี่ก็คืออาจจะคูณ1เพราะคูณ 1.5 นะครับ นะ1 9 2 เห็นไหม ก็คือมันเหมือนกับว่ามันก็บอกไปในให้คนเล่นเกมอะไรรวมๆมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการคูณ EXP แต่ปัญหาคือไอ้คำว่ากล่องสุ่มอัตราเติบโตเนี่ยมันคือสุ่มจริงๆหรอ แล้วมันคือสามารถขึ้นไปได้แค่ไหนล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆถ้าเอาแค่ถึง S ก็พอแล้วนะครับ ผมพูดจริงแค่ S จริงๆก็น่าถือว่าน่าระดับน่าพอใจแล้วแหละ ซึ่งตัวนี้จริงๆผมอาจจะหลังๆผมอาจจะ เอาไปเพิ่มพวกพลังชีวิตหรือพลังป้องกันก็ดีกว่านะ ในความคิดผมเพราะว่า จริงๆ S มันก็คงพอแล้วแหละ มันแตกต่างแค่1เองว่ะ เนาะ50 เวล 50 เวลก็แตกต่างกันแค่50 แต้ม ก็ไม่ได้เยอะมากนะ พลังโจมตีเพิ่มอีก50 แต้ม ก็ไม่ได้เยอะ ใส่รุ่นตีบวกก็ได้ ไปเพิ่มเลือดดีกว่าไหม เลือดก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาได้อีกสักประมาณหลายร้อยอยู่นะ ถ้าคิดอย่างนี้ก็โอเคครับ เอาแค่สักประมาณ S ก็พอ เพราะว่า S บวกคงหนักไป ถ้าดวงไม่ดีจริงก็คงไม่ได้ นะ แต่ถ้าจะเอาไอ้ตัวเนี้ยมากินเพิ่มเลือดก็คงไม่ได้หรอก เพราะแม็กแม่งอยู่แค่65เอง จริงปะ แม็กมันอยู่แค่65เองอะ แบบนี้นะ กระทู้นี้อาจจะดูแบบว่าเอ้ยอันนี้อาจจะดูแบบ ไม่นี่เท่าไหร่เนี่ย79คือถ้าเอาตัวนี้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นไปถึงแตะสัก70ผมว่ามันก็ยังมีโอกาสมากกว่า มากๆอยู่ดีเนี่ยอาจจะขึ้นได้สูงกว่านั้นหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่า ถ้าอยากจะให้บวกอะไรพยายามอยากจะให้โฟกัส ไม่แต่จริงๆมันไม่ต้องโฟกัสไปท่านั้นก็ได้หรอกแต่ว่า ถ้าเป็นท่านั้นอะ max ของจุดนั้นอะมันจะเยอะกว่าไงครับ มันจะเยอะ มันจะ max มันจะไปต่อได้เยอะกว่าก็คือมันทำให้อัตราสุ่มกว้างขึ้นอีก จากปกติสุ่มจาก 8.2 ถึง 16 นะ เอ้ยถ้าเป็นธาตุน้ำอยู่ที่ 15.9 ใช่ไหมของผมอะจาก 8.2 ถึง 15.9 แต่นี่เครื่องเป็นจาก 8.2 ขึ้นเป็น 16.9 ซึ่งมันก็อาจจะ max แค่ที่ 16.9 ตอนกินไปแล้วหรืออะไรเงี้ยหรือ max ที่ 15.9 สักอย่างแบบแม่งกูแล้วงงว่ะ คืออยากจะทำให้เห็นภาพนะครับ เนี่ย ก็คือให้สูงสุดได้ 16.9 ใช่ไหมครับ ก็ลองดูนะ สูงสุดถึง 80 ผมว่าธาตุพวกที่กินพวกนี้ที่เอามารวมกันมันก็มีส่วนในการเรื่องการ status นะครับ อย่างที่บอกอะ่ะ มันเป็นรายละเอียดยิบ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 เล็กๆเข้าไปอีกอะ่ะคือยิ่งพูดแล้วมันแบบ มันก็อาจจะมีทฤษฎีมาขัดหรือทฤษฎีที่แบบมาขวางไว้หรืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง เอาเป็นว่าแล้วแต่ความเชื่อแล้วกัน สูตรใครมันก็สูตรใครมันเหมือนตีบวกอะ่ะ บางทีตีบวกแบบว่าบางคนแม่งต้อง log out ก่อนต้องนู่นนี่นั่นก่อนมันก็ความเชื่อของตัวเองด้วย แต่คือที่ผมบอกในความผมใช้ในความว่าน่าจะเป็นแล้วกัน คือการที่มันมี max เพิ่มเข้ามาจากระดับนั้นน่ะ คือมันบวกได้ไม่มันบวกได้ไม่เกินตัวเองหรอกครับ แต่คือมันจะได้ max ของตัวเองไง นึกออกใช่ไหม เออ ประมาณนั้นน่ะ ที่ถามว่า ทำไมไดโนเสาร์ผมถึงเป็น S บวกใช่ไหมครับทำไมถึงทำเป็น S บวกได้ คือธาตุน้ำความไวมันต่ำครับ จริงๆ 12.4 นะ ลองดูดิ นี่พูดเรื่องจริงเลย พอธาตุน้ำเนี่ย speed มันต่ำ เห็นปะ ไอ้นั่น max 12.4 คือ max แล้วอะไอ้นี่ยัง 13อะดินไม่ยังไวกว่าคิดดิ แล้วเอามาดูตัวไฟ 13.6 เห็นไหมครับ ทุกตัวขึ้น 13 หมดเลยครับ ทุกธาตุขึ้น 13 หมดเลย 24 เห็นไหมครับ ไอตัวนี้แม่ง max แล้วแม่งยังได้แค่ แม่ง max แล้วแม่งได้แค่12เนี่ยคิดดิคือยังไงรวมไปมันก็ S อะครับ เอาไฟมากินเอาไฟมากินจน S อะคิดเอาดิ ไม่ได้เอาลมมากินด้วย ก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันใช้วิจารณญาณจริงๆนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมครับเชื่อตัวเองนะเชื่อตัวเองเชื่อตัวเองแนะนำว่าเชื่อตัวเอง คือเป็นแนวทางมาเจ็บให้ดูเฉยๆว่า มันก็ได้นะ อะไรเงี้ยแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยคือจะบอกไปในแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะไประเบิดคิตตันฟาร์มละ นี่วันก่อนขอบอกนิดนึง เห็นอะไรที่หายไปไหม
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์เลอซีน เอเลียส
คือวันนั้น แพ้อารีนา ไม่ได้แพ้แบบไม่ได้แพ้ให้หงุดหงิดนะ คือแพ้ที่เลเวล คือ เจอพวกแบบมี แค่เรื่องเรือสีมุเรื่องเรือแล้วแบบว่าเลเวลเขาเยอะกว่าแล้วพ่นไปแบบเหลือไม่ตายเขาเหลือติดหนึ่งเหลือติ่งหนึ่ง เอาเขาตายไม่ได้เขาเลเวล66ส่วนเราเลเวล60 63ประมาณนั้นก็เลยแบบว่าเปิดแม่งเลย ไม่รอละ คือเอาเลเวล จะเปิดว่ากะว่าถ้าได้ตัวซ้ำก็จะเอาเลเวล แต่แม่งเปิดมาแต่ละตัวนี่สะพรึงทุกตัวเลย โอเค วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนละกันเนาะ หวังว่า มันจะเป็นแนวทางให้ได้ก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากทำคลิปเนื้อหาเดียวแม่งหลายๆคลิปหรอกนะแต่ก็คืออย่างที่บอกครับเรื่องดาวม่วงมันเป็นอะไรที่ เยอะแต่ไอเรื่องที่มันคูณก็บอกกันนะมันคือคูณ EXP นะครับ นะแล้วก็ แต่มันคูณ status ด้วยไหมนี่ก็อีกเรื่องนึงเพราะคนที่มี Data เท่านั้นแหละถึงรู้ นะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ ความเชื่อแล้วกันผมคิดว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ เพราะว่าบางที ผมพูดฟันธงไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะมีทฤษฎีอะไรออกมาขัดเพราะงั้นก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะ สำหรับคนที่ถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับก็ยังขอบคุณสำหรับ700 Subscribe นะครับ ก็เราจะพยายามต่อไปนะครับไปด้วยกันโอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ